สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับวันนี้อยู่สาขาหลักนะครับตำบลกองดินอำเภอแกลงระยองนะครับ พูนเสมอแทรคเตอร์จะมีสามสาขานะครับสาขาหลักจะอยู่ที่ตำบลกองดินอำเภอแกลงระยองนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะอยู่ที่ตลาดสามย่านนะครับตรงข้ามโรงพยาบาลแกลงนะครับติดต่อเจมได้เลยนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ทางภาคเหนือนะครับจังหวัดลำปางนะครับพี่บอลนะครับเบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หกนะครับก็มีรถไถหลายรุ่นหลายคันนะครับยังไงก็ถ้าเกิด เอฟ ซี นะครับสนใจรถไถรุ่นไหนก็โทรสอบถามได้นะครับอ่ะวันนี้นะครับผมพามาดูรถไถนะครับเป็นรถใหญ่นะ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับรถขนาดเจ็ดสิบแรงนะครับคันนี้รถใช้งานน้อยนะครับใช้งานแค่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับสภาพเดิมๆสวยๆนะครับถ้าลูกค้าต้องการหารถสภาพใหม่ๆอยู่นะครับลองนี้เคยลงผ่านๆไปแล้วนะครับก็พอดี
ดูตัวนี้นะ
ผมสั่งปาก ไอ้ไอ้คานใบดันนะครับ พอดีคันนี้เจ้าของเดิมเขาทำเป็นใบ ใบดันสไลด์นะครับ สามารถสไลด์ได้นะครับแต่ ผมว่าว่าจะทำแบบกลับเดิมทีนี้ก็สั่งโรงงานไปแล้วล่ะนะครับก็ช่วงรอนะครับก็เดี๋ยวขายแบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดลูกค้าจะแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นแบบปากใบดันแบบโครงสร้างเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แต่เดี๋ยวยังไงผมถ่ายตัวรายละเอียดตัวรถให้ดูก่อนนะครับคันนี้ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ รถปีหกสองนะครับแต่ใช้งานแค่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับใช้งานน้อยมากเลยนะครับก็ น่าจะเป็น รถ ไถใหญ่ที่ผมได้มาแล้วชั่วโมงน้อยสุดประมาณนี้แหละนะครับน่าจะน้อยที่สุดในตลาดแล้วแหละชั่วโมงนี้นะครับ รถแท้ไม่ได้กอไม้นะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ คันนี้ พื้นฐานเจ้าของเดิมเขาก็เอามาดันดินใน ทำแปลงสวนทุเรียนนะครับพอเสร็จก็จอดนะครับ ไม่ได้ใช้ละพอดีลูกค้ามาเทิร์นรถเล็กของผมไปนะครับคันนี้มัน เขาไม่ได้ใช้นะครับก็เลยขายนะครับ มาครับดูภายนอกก่อนนะครับทุกอย่างเดิมๆหมดรถไม่เคยแกะนะครับจะมี อ่าที่ผมบอกไปก็คืออันนี้ เจ้าของก็ทำเป็นใบดันนะครับสไลด์สามารถสไลด์ได้นะครับสามแกนนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถขึ้นลงนะครับเฉียงเฉียงอ่ะขึ้นลงเฉียงเฉียงอ่ะ เหมือนกันนะครับฝั่งนู้นก็จะมีแกนของเขาอยู่นะครับ เฉียงได้ปรับได้แล้วก็ แกนนี้ก็คือคว่ำหงายนะครับปากใบดันนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวคว่ำตัวหงายปากใบดันนะครับแล้วก็ แกนนี้ก็คือสำหรับ เอียงนะครับปากใบดันนะครับเอียงไปทางนี้เอียงไปทางนี้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่บางทีเราจะเกรดดินนะครับ เข้ามุมเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันปรับได้นะเขาก็ทำโอเคอยู่นะครับอ่าอันนี้เขาทำมาตั้งแสนกว่าบาท เนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ตัว control นะครับนี่ก็จะมีแยกเป็นสามแกนนะครับ แล้วก็ไอตัวแยกน้ำมันเขาจะไปแยกกับไอตัวน้ำมันเอ่อที่มันอยู่ตรง วาล์ว control หางหลังนะครับจะไม่ได้มายุ่งกับพวกปั๊มไฮดรอลิกอะไรพวกนี้เลยนะครับเอ้ยปั๊มอยู่ตรงนี้ข้างล่างนะครับไม่ได้ยุ่งเลยนะครับ อ่ะตัวรถนะครับเดิมๆหมดนะครับดูไฟนั่งไฟไฟตานะครับใสๆเลยนะครับนี่สติ๊กเกอร์นะครับ เดิมๆนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ หัวน็อตอะไรต่างๆสวยนะครับรถไม่เคยแกะเลยลูกใหม่ยังเป็นของเดิมโรงงานนะครับที่ติดรถใหม่มา ซีลล้อพวกนี้ยังไม่เคยแกะ แป๊บปึ๊บไฮดรอลิกเดิมหมดนะครับหัวน็อต mark โรงงานยังอยู่เครื่องเดิมไม่เคยแกะนะครับ เนี่ยพวก mark นะครับ จุดต่างๆไม่เคยขันไม่เคยขยับนะครับรถเดิมๆหมดเลยนะครับ ใช้งานน้อยจริงๆนะครับห้าร้อยชั่วโมง เบาะเดิมนะครับ พลาสติกอะไรพวกนี้ไม่มีแตกเลยนะครับสติกเกอร์นะครับของเดิมนะครับ สีสันเดิมๆนะครับ นี่นะครับไมล์ห้าร้อยเจ็ดสิบชั่วโมงนะครับ รถแท้ไมล์เดิมๆนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดเลยนะครับ อืม นี่อันนี้เป็นยางเดิมนะครับยางที่ว่าติดรถมานะครับ เนี่ยพวก mark นะครับตามหัวน็อตนะครับ อยู่ครบหมดนะครับ นี่ดูด้านท้ายนะครับเนี่ยตัวน้ำมันที่ว่าแยกไปใช้กับตัว control ไอ้ใบสไลด์นะฮะ แยกมาจากตัว control valve ด้านหลัง ด้านท้ายเดิมหมดนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ ด้านท้ายเขาไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ดันอย่างเดียวนะครับ เนี่ยหูช้างอะไรพวกนี้ไม่มีขาดไม่มีสึกเลยนะครับ พี ดี โอ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ปั่นหญ้านิดๆหน่อยๆนะครับ เนี่ยดูผานนะครับ ใบเต็มเปี้ยเลยนะครับ ใบเต็มนะครับกระทงกระทู้นะครับ สีไม่ถลอกเลยแต่มันจอดจอดนานหน่อยนะครับสีอาจจะซีดๆหน่อยนะครับ เต็มหมดคัดท้ายอะไรพวกนี้นะครับ ผานหกตาช้าง อ่านะครับนี่ด้านท้าย สวยนะเดิมๆนะครับ เผื่อแบบลูกค้าแบบต้องการหารถแบบเอาไว้ใช้งานเองนะครับก็เหมาะสมนะ บางทีถ้าเกิดแบบ เอ่อจะไว้แบบเหมือนปรับที่ปรับทางของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับ ใบดันก็สามารถ ปรับองศาได้นะครับ นี่ดูห้องโดยสารนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ตัว control ใบดันเนี่ยตัวนี้ตัวเนี้ยก็ยังใช้ของเขาได้เดิมๆนะครับยกขึ้นยกลงนะครับ ส่วนไอ้ที่ว่าปรับ สไลด์ไปมาเนี่ยก็จะเป็นนี่ตัวนี้นะครับสามแกนนะครับ คันเกียร์อะไรต่างๆนี่นิ่มเลยนะ เดี๋ยวผมพาขับอีกทีนึงนะอันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อน สีสันแล้วก็พวกนี้เดิมๆนะครับ เนี่ยท่อนคลัตช์ ไม่เคยตัดเลย ไม่เคยแกะเลยคันนี้นะครับรถมันยังใหม่อยู่นะครับห้าร้อยชั่วโมงนะครับก็ถือว่าใช้งานน้อยสติ๊กเกอร์นะ mark จากโรงงานนะครับอยู่ครบหมดนะครับซีล้อด้านนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับหัวนงหัวน็อตเดิมนะครับลูกหมากคันส่งเดิม นี่นะครับ เครื่องยนต์นะครับติดง่ายๆเลยนะครับเสียงเครื่องปกตินะครับ ให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับพวกหัวฉีดอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับไม่เคยขันเลยนะครับ คือไม่เคยแกะไม่เคยขยับอะไรเลยอ่ะนะครับเดิมหมดเลย ปั๊มน้ำอะไรข้างหน้าอะไรพวกนี้เดิมหมดเลย ด้วยกรองไอโซล่านะครับของโรงงานนะ ตอนออกรถใหม่ไม่เคยเปลี่ยนนะครับแต่เดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวผมไล่เปลี่ยนให้นะถ้าเกิดลูกค้าซื้อนะครับ แน่นๆนะเสียงเครื่องแน่นๆ ฝาครอบวาล์วอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะเลยนะครับ เดิมจริงๆนะครับคันนี้ โอเค ไม่มีไอนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับเดิมๆนะครับ สภาพสวยๆ ราคาสูงหน่อยนะครับแต่ว่าจบเลยนะครับ ได้รถใช้งานได้น้อยสภาพเดิมๆ อ่ะเดี๋ยวลองขับกันดูนะครับ ลองดูเอ่อ feeling ก่อนนะครับจุดสัมผัสนะครับคันเกียร์นะครับ ความรู้สึกดีเลยนะครับมันไม่ได้แบบหลวมเหมือนเหมือนคันเกียร์ที่มันใช้บ่อยๆอ่ะนะเพราะว่าเจ็ดสิบเนี่ยส่วนใหญ่แม่แปลงเกียร์ไปอยู่ข้างล่างหมดแล้วนะครับ อันนี้เกียร์อยู่ที่คอนะครับพลาสติกอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบหมดนะครับ น้ำหนักคลัตช์อะไรดีเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่าหนักเลยนะเบานะครับ รู้สึกว่าเบากว่า รถที่มันใช้งานมาเยอะๆอ่ะอืมนะครับ อ่ะอ่ะลองขับดู พวกน้ำหนักพวงมาลัยนะครับปกติเลยนะครับเนี่ยมือเดียวนะครับเบาๆนะครับไม่มีหนักไม่มีหน่วงนะครับ อ่าเดี๋ยวลองยกหางก่อน อ่าโอเคนะครับก็ หางก็ยกขึ้นได้ปกตินะครับหางไม่กระตุก ปาเกียร์หนึ่งก่อน นิ่มๆนะครับ ท้ายไม่มีหอน อันนี้เกียร์สอง สามนะครับ อ่าสี่นะครับ เดี๋ยวลองเกียร์ถอยนะครับ อันนี้เกียร์หนึ่ง นี่เกียร์สอง นี่เกียร์สาม อ่าสี่นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็พวกเกียร์อะไรก็ปกตินะครับ นะครับก็นี่ สามารถโยกได้ครับอันนี้ สมมุติจะปาดนะครับปาดกองดินนะครับเข้ามุมเข้าอะไรเงี้ยนะครับซ้ายขวานะครับอันนี้แกนหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็ขึ้นลงนะครับซ้ายขวา อ่าส่วนแกนนี้ก็ จะหงายปากหรือว่าจะคว่ำปากลงนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับปากใบดันลูกค้าที่สนใจนะครับรถไถคูโบต้านะครับ เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ นะครับคันนี้รถปีหกสองนะครับใช้งานแค่ห้าร้อยชั่วโมงนะครับตัวรถมีใบดันหน้านะครับแล้วก็ผันพวนหลังนะครับราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วประเทศนะครับแล้วเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองทั้งหมดให้เช็คไฟให้นะครับรถพร้อมใช้งานเลยรถสภาพใหม่นะครับสนใจนะครับโทรติดต่อเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ